Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวันเพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า ประจำวันจันทร์ที่ 13 มิถุนายน 2022 ซีรีส์ สิ่งดีคือศัตรูของสิ่งยอดเยี่ยม วันที่ 1 ไกลเกินกว่าที่ร้องขอ ในผู้วินิจฉัยบทที่ 4 ข้อที่ 8 ถึง 9 บารักจึงตอบนางว่า ถ้าท่านไปกับข้าพเจ้า ข้าพเจ้าก็จะไป ถ้าท่านไม่ไปกับข้าพเจ้า ข้าพเจ้าก็ไม่ไป นางจึงตอบว่า ฉันจะไปกับท่านแน่ แต่ว่าทางที่ท่านไป จะทำให้ท่านไม่ได้รับเกียรติ เพราะว่าพระยาเวห์จะขายซิเสราไว้ในมือของหญิงคนหนึ่ง แล้วนางเดโบราก็ลุกขึ้นไปกับบารากถึงเมืองเคเดช จิมคอลลินส์ขึ้นต้นหนังสือ Good to Great หรือจากดีสู่ยอดเยี่ยม ด้วยประโยคที่ว่า สิ่งดีคือศัตรูของสิ่งที่ยอดเยี่ยม เขาอธิบายต่อว่า เมื่อเรามีโรงเรียน ธุรกิจ หรือรัฐบาลที่ดี เราก็มักจะรู้สึกพึงพอใจกับสิ่งของหรือการบริการที่มีคุณภาพดีในปัจจุบัน แพทริก พิชปา คริสเตียนผู้เข้มแข็ง ผู้บริหารความมั่นคงปลอดภัยสารสนเทศ CISO และยังเป็นผู้เขียนบทใช้เวลากับพระเจ้านี้ ได้ไปเข้าร่วมการอบรมนอกสถานที่ ในหัวข้อที่คล้ายคลึงกับประโยคที่ว่า สิ่งดีคือศัตรูของสิ่งที่ยอดเยี่ยม ผู้ให้การอบรมอธิบายถึงความคิดของพนักงานที่ว่า ฉันจะให้บริการกับลูกค้าเท่าที่ถูกกำหนดไว้เท่านั้น ไม่ถือว่าเป็นสิ่งดีเพียงพอ แน่ทีเดียว การบริการที่เกินกว่าที่ถูกกำหนดไว้ เพื่อให้ลูกค้าเกิดความพึงพอใจสูงสุดต่างหาก คือสิ่งที่จะทำให้เรากลายเป็นธนาคารที่ยอดเยี่ยม เดโบราอาจเป็นผู้วินิจฉัยและผู้เผยพระวจนะที่ดีได้ เพียงแค่ส่งต่อคำพิพากษาจากพระเจ้า ไปสู่ชนชาติอิสราเอล แต่เมื่อบารากขอให้เธอไปกับเขาในสนามรบ เธอก็ตอบตกลงอย่างไม่ลังเล เพราะไฟแห่งการรับใช้และการไว้วางใจพระเจ้า ทำให้เธอไม่กลัวที่จะเข้าสนามรบที่เต็มไปด้วยอันตราย และนี่คือสิ่งที่ทำให้เธอกลายเป็นวีรสตรีแห่งความเชื่อผู้ยิ่งใหญ่ ในฐานะผู้นำของใครบางคน เรากำลังทำงานโดยออกแรงน้อยที่สุด เพื่อแค่ให้งานเสร็จ หรือเราพร้อมที่จะทุ่มเท มากกว่าที่ถูกกำหนดไว้ เพื่อไปให้ถึงผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมกันแน่ การให้ความสำคัญกับรายละเอียด และการคงคุณภาพการบริการอันยอดเยี่ยมอย่างสม่ำเสมอ ควรเป็นคติประจำใจของเรา การนำทีมจากเบื้องหน้าด้วยโฟกัสเช่นนี้ จะทำให้เราคงความยอดเยี่ยม พร้อมกันกับคุณภาพงานอันดีเยี่ยมสูงสุด ที่ไร้ซึ่งการประนีประนอมต่อไปได้ และนี่คือจุดที่ทักษะและประสบการณ์การจัดการของเรา เข้ามามีบทบาทอย่างยิ่งยวด คริสตจักร พันธกิจ และเราเองจะส่งเสริมแนวคิดการสร้างสุดยอดทีม ที่มุ่งเน้นผู้ตามจากบนลงล่าง เหมือนอย่างบริษัทที่ใส่ใจลูกค้าอย่างเหมาะสมได้อย่างไร คำตอบก็คือ เราควรเป็นผู้ให้คำปรึกษา โค้ช หรือฝึกอบรมผู้คน เช่นเดียวกับที่เดโบราได้ให้คำปรึกษาแก่บาราก เราต้องมุ่งเน้นไปที่การสร้างทีมที่ยอดเยี่ยม มากกว่าแค่ทีมที่ดี การให้ข้อเสนอแนะเชิงสร้างสรรค์ และการให้ความสนใจกับแต่ละบุคคล ด้วยความเห็นอกเห็นใจ สิ่งเหล่านี้ล้วนแล้วแต่จะมีส่วนช่วยในการสร้างทีมที่ยอดเยี่ยมเป็นอย่างมาก การปลูกฝังท่าทีและจิตวิญญาณของทีม ก็เป็นอีกกุญแจสำคัญสำหรับการไปสู่ทีมที่ยอดเยี่ยม เราชนะหรือแพ้กันเป็นทีม นั่นคือทัศนคติของทีมที่ยอดเยี่ยม สิ่งนี้จะถูกสืบทอดมาจากผู้นำที่ยอดเยี่ยม และเป็นสิ่งที่ทำให้ทีมนั้นเป็นทีมที่ยอดเยี่ยม มากกว่าแค่เป็นทีมที่ดี ในมัทธิวบทที่ 5 ข้อที่ 38 ถึง 42 ท่านทั้งหลายได้ยินคำซึ่งกล่าวไว้ว่า ตาแทนตาและฟันแทนฟัน ส่วนเราบอกพวกท่านว่า อย่าต่อสู้คนชั่ว ถ้าใครตบแก้มขวาของท่าน ก็จงหันแก้มอีกข้างหนึ่งให้เขาด้วย ถ้าใครต้องการจะฟ้องศาล เพื่อจะปรับเอาเสื้อผ้าของท่านไป ก็จงสละเสื้อคลุมให้เขาด้วย ถ้าใครจะเกณฑ์ท่านให้เดินทางไป1 กิโลเมตร ก็ให้เลยไปกับเขาถึง2 กิโลเมตร ถ้าเขาจะขอสิ่งใดจากท่าน ก็จงให้ อย่าเมินหน้าจากผู้ที่ต้องการขอยืมจากท่าน สิ่งที่ต้องใคร่ครวญในวันนี้ มีใครที่เราสร้างให้เป็นทีมเพื่อร่วมรับใช้ในพันธกิจที่พระเจ้าทรงเรียกได้บ้าง เราจะทำสิ่งใดในพื้นที่ชีวิตการทำงานและการรับใช้ ที่แสดงออกถึงค่านิยมแห่งความยอดเยี่ยมได้บ้าง ให้เราอธิษฐานด้วยกันค่ะ พระบิดาที่รัก เราขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงเรียกเราให้ทำหน้าที่ของผู้นำของใครบางคน ไม่ว่าในฐานะของพี่เลี้ยงฝ่ายจิตวิญญาณ ในฐานะของพ่อแม่หรือผู้ปกครอง หรือแม้กระทั่งในฐานะของผู้นำในที่ทำงาน ขอให้เราก้าวไปอีกขั้นเพื่อความสำเร็จของทีม และขอให้เรานำทีมของเราไปข้างหน้า โดยไว้วางใจในพระองค์แต่เพียงผู้เดียว ขอทรงนำเราเข้าสู่ความยอดเยี่ยมร่วมกับพระองค์ เราอธิษฐานในนามพระเยซู เอเมน